สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่นะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่นี้นะคะ ขอเพื่อนๆมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อด้วยค่ะนะ Eight of Cups Four of Wands Pentacles Page of Pentacles ค่ะ เต็มจอพอดีนะคะ Chariot ค่ะ ขยายสิ High Priestess Ten of Pentacles มีทั้งเพจ มีทั้งเทน ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอก ขออีกใบหนึ่ง ใต้สำรับแล้วกัน ว้าว The Lovers Justice ค่ะ โอเค ก็ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่ในวันนี้คะ สาธุสาธุขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ประชาชนทั่วไปทั้งใกล้ๆขอให้ได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ทุกท่านได้กุศลผลนี้เทินค่ะด้วยความเคารพในพลังงานแห่งไพ่เจตนาอันบริสุทธิ์ ปัญญาภายในของผู้รับสารนะคะ ขออนุญาตเพื่อนๆด้วยค่ะ พลังงานนี้เห็นถึงว่าเมื่อหัวใจที่เลือกทางสติจะขับเคลื่อนด้วยชะตาค่ะ มีนกฮูกด้วยเนาะ The High Priestess เรียกว่าปัญญาทางธรรมหล่อเลี้ยง การงานการเงินความรักเลยนะคะ เห็นเห็นความพริ้วไหวของพลังงานไหมคะนะคะ เรียกว่าเส้นทางของผู้ที่กำลังเลือกเติบโต และก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสติค่ะนะ เพราะไพ่ Pentacles ออกเยอะมาก ไพ่นิ่งนะคะ ทางโลกทางธรรม ทางโลกก็นิ่งทางธรรมก็นิ่งมากๆ ทางโลกก็ abundance เลยนะ เพราะมีถึงมี Pentacle ถึง ห้าเจ็ดสิบ เหรียญนะคะ เรียกว่า อ่า ตอนนี้เห็นถึง การเลือกเติบโตไปข้างหน้าอย่างมีสติอะค่ะนะคะ อ่า พลังงานในวันนี้เรามี The Lovers ใช่ไหมคะ Justice The Chariot ด้วยค่ะ High Priestess นะคะ เป็น Major Arcana ค่ะ บ่งบอกถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญที่เพื่อนๆนะไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ แต่ใช้หัวใจใช้เหตุผลและปัญญาร่วมกันไปค่ะนะ มันเป็นเรียกว่าเป็นดวงของผู้ที่เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมา เป็นดวงของผู้ที่ไม่หนีบททดสอบ เป็นดวงของผู้ที่ พร้อมจะขับเคลื่อนชีวิตด้วยสติด้วยความมั่นคง ทางด้านการงานพลังงานของไพ่สะท้อนถึงความร่วมมือค่ะเพื่อนๆ ความสำเร็จการเริ่มต้นที่มั่นคงนะคะ มีมีตัวนี้ Four of Wands ค่ะ แล้วก็ Page of Pentacles อะค่ะนะคะ เป็นพลังงานที่ บ่งบอกถึงถึงงานที่ได้เห็นเป็นเป็นรูปธรรม เนาะเป็นเป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงงานที่ได้เห็นเป็นเป็นรูปธรรม Four of Wands กับ Page of Pentacles คือโอกาสใหม่ การเรียนรู้ใหม่ๆนะคะ เรียกว่าทักษะใหม่หรือการที่เพื่อนๆได้ขยายบทบาทอะค่ะนะคะ เหมาะกับ อะไรอาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สื่อสารงานจิตวิญญาณหรือให้แนะนำได้ค่ะนะคะ ให้คำแนะนำได้ มี มี Justice โผล่มา เน้นว่าการทำงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใส ไม่เร่งรีบค่ะ วางรากฐานให้ถูกต้องนะคะเพื่อนๆ ความสำเร็จจะยั่งยืนยาวนานค่ะนะ ด้านการเงิน ด้านการเงิน การเงินอุดมสมบูรณ์นะคะ เพื่อนๆมีความถูกต้องจากภายใน เรียกว่ารายรับมาจากสิ่งที่เพื่อนๆทำด้วยใจค่ะ วางแผนการเงินระยะยาวให้ครอบครัว แล้วก็ดูแลเรื่องทรัพย์สินได้นะคะ เรียกว่าเป็นเงินที่ไม่ได้เร็ว แต่เป็นเงินที่มั่นคง เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้ ก็ แยกอารมณ์นะ เวลาใช้เงินก็มีเหตุมีผลมีสตินิดนึงวางแผนค่ะ ความมั่งคั่งจะค่อยๆเติบโตนะคะ ความรักแน่นอนเลยเห็น The Lovers ไหม นะ The Lover กับ Eight of Cups ตรงกันเลยนะ เป็นความรักที่จริงใจค่ะนะ สื่อสารตรงไปตรงมาได้ค่ะ คนโสดเหรอมีเกณฑ์เริ่มต้นนะ เรียกว่าสอดคล้องกับวิญญาณมากกว่าเรื่องที่ผิวเผิน The High Priestess เตือนว่าเพื่อนๆอย่าอย่ามองข้ามเสียงของหัวใจนะ ความรักที่แท้จะไม่เร่งไม่บังคับ ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียสูญเสียตัวตนอย่างแน่นอนค่ะ อืม ปัญญาทางธรรมเนาะผิวไหวมากเลย เพราะนั้นการเลือกที่ถูกต้องคือเพื่อนๆต้องรักตัวเองไม่ทำร้ายตัวเองนะ ความสำเร็จภายนอกจะเกิดได้ภายในต้องสงบค่ะนะ อย่าไปเร่งอย่าไปรีบค่ะ ภายในต้องสงบใช้สติเป็นพาหนะนะคะ แล้วก็ใช้ใจค่ะเป็นเข็มทิศนำทาง ใจนิ่งเส้นทางการเดินทางชีวิตเพื่อนๆจะชัดเจนอย่างแน่นอนค่ะชะตาเคลื่อนไปในทิศที่งดงามนะคะ ก็ การมีศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาขันติหิริโอตปะ ไม่ได้ตามใจกิเลสทั้งปวงใน ทั้งทั้งความคิดคำพูดการกระทำในปัจจุบันขณะจะทำให้เพื่อนๆไปในทางที่ ชอบไปในทางที่สู่ที่สิ้นอวิชชาในที่สุดนั่นเองนะคะขอบพระคุณทุกท่านจากหัวใจค่ะที่ร่วมรับฟังนะพลังแห่งปัญญาตระหนักรู้ไปด้วยกันค่ะแล้วก็ ขอเติมกำลังใจนะเปิดมุมมองแสงสว่างเล็กๆในหัวใจของเพื่อนๆค่ะด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพังพังถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางธรรมและทางโลกร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีนะคะสาธุสักเขาค่ะบ๊ายบาย